ที่พักที่นี่ชื่อว่าอะไรนะครับพี่
อ่าปิกัสโจเฮาส์ครับ
ปิกาโจเฮาส์นะครับยังไงท่านใดที่อยากจะหาเวลาพักผ่อนนะครับ
ครับ
มีเวลาน้อยนิด แล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพมาได้เลยครับที่นี่ปีคัสโจ้เฮาส์รีสอร์ทครับ
ครับนะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ส่วนห้องโถงแห่งนี้นะครับก็เป็นการเปิดโล่งครับ สบายๆเหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงเลยนะครับทำให้เห็นบรรยากาศของทะเลที่อยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่มาเป็นครอบครัวกลุ่มใหญ่นะครับ มาพักที่นี่นะครับ มาห้องโถงนี้แล้ว ก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลย นอกจากการรวมตัวนั่งคุยกันแล้ว ทานอาหารแล้วยังมีคาราโอเกะให้ร้องอีกด้วยครับ
เพื่อดาวดวงนั้น เธอฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นจงสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้น
ให้เธอต้องฝ่าฟัน
พอไหมเหนื่อย และในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นสะพานครับที่เชื่อมต่อจากหน้ารีสอร์ทเข้ามาจากห้องโถงนะครับเข้ามาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับเหมาะกับการพักผ่อนอีกเหมือนกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่มาพักผ่อนที่นี่นะครับกับบรรยากาศเช้าๆเราสามารถมาดูทะเลน้ำขึ้นน้ำลงได้นะครับส่วนในตอนกลางคืนครับเราก็มาเลี้ยงสังสรรค์กันตรงนี้ได้ครับเพราะว่าตรงนี้ครับมีพื้นที่นะครับเหมาะสำหรับคนที่มาพักเป็นกลุ่มเลยนะครับหรือว่าเหงาๆก็มานั่งดูน้ำทะเลในช่วงกลางคืนได้ครับผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปของรีสอร์ทนี้เลยดีกว่าครับ